ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณเดินเข้าไปในงานฉลองคริสต์มาสที่ดูอบอุ่น มีแสงเทียน มีต้นสน มีเสียงเพลง แต่พอมองขึ้นไปบนยอดต้นคริสต์มาสแทนที่จะเจอดาวแห่งเบธเลเฮม คุณกลับเจอเครื่องหมายสวัสดิกาสีทองอร่าม และแทนที่จะเห็นซานตาคลอสพุงพลุ้ยใจดี คุณกลับเจอชายแก่ในชุดคลุมสีฟ้า ถือดาบและขี่ม้าแปดขาดูดุดันเหมือนเทพเจ้าสงคราม ยินดีต้อนรับสู่คริสต์มาสฉบับนาซีครับ ความพยายามรีแบรนด์เทศกาลที่กาวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เรื่องมันเริ่มจากปัญหาโลกแตกของพรรคนาซีเยอรมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ ฮิตเลอร์และพรรคพวกเกลียดชังชาวยิวเข้ากระดูกดำ และต้องการกำจัดทุกอย่างที่เป็นยิวออกจากสังคมอารยันอันบริสุทธิ์ แต่กำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาชนเข้าอย่างจังคือ พระเยซูครับ เพราะตามพระคัมภีร์และประวัติศาสตร์ พระเยซูทรงเป็นชาวยิว